นะคะอยู่กับปูนั่นเอง วันนี้จะเล่นเกม4คนเหมือนเดิมครับ โอเค ถ้าเป็นยังไงเราไปชมกันเลย วันนี้เล่นแบบรางวัลนะคะทุกคน อยากรู้เล่นแบบรางวัลเราจะขี้โกงได้ไหม <laughs> ล้อเล่นค่ะ เราไปรู้กันเลย หนึ่งคนนี่ 9ให้เขาเลือกให้ดีกว่าค่ะทุกคน
เต้มือแตก
ปูนาเลือกไม่ได้ เพราะว่าเกมมันเยอะเกิน ทุกคนพิซซ่าเยอะมาก เราเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ฟุตบอลไม่ชอบเลย นี่เอาไป
ความสะอาดเราต้อง
เอาไป
เลือกมือถือโอ้โห
ฮ่าฮ่า
โอ้
เอาเราจะไปไหน
มือถือ โอ้ โว้ตื่นตา ตกใจตกใจตกใจ
ค่ะทุกคนจะมีเสียงรบกวนนิดนึงค่ะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ
โอ้ยมันจะตกใจที่
โอเคค่ะทุกคน เวลาจะหมดแล้ว นี่ เราชนะค่ะทุกคน
นี่เธอหัวแทงจนระเบิดเลย
ทุกคน มีเสียงรบกวนนิดนึงนะ โอเคค่ะทุกคน เราชนะนะคะเกมนี้ เหมือนเดิม
มันเกิดอะไร เกิด
ทุกคนเบื่ออีกแล้วค่ะทุกคนโฆษณาเหมือนเดิมงับ ปิดเน็ตแป๊บ โอเค เราปิดเน็ตแล้วนะคะทุกคน มันน่าจะไม่โฆษณาแล้วนะคะ คือเสียงปูนาแหบนิดนึงค่ะทุกคน น้ำร้อนลวกปากกินเร็วเกินค่ะ นี่แน่ ไม่โดน ทุกคนเรากากมากเกมนี้ ไม่ชอบเลยอะ อ้าว ต้องปาใส่ทีมตัวเองเพื่อ โอ้ยทุกคนเราไม่เก่งเกมนี้อะ ปาไม่โดนกี่คนเลย ไอ้เหลืองเองต้องช่วยฉันแล้วแหละ นี่เห็นไหมทุกคน เราแพ้แน่ ไอ้เหลือง ฉันขอโทษ ฉันเล่นเกมนี้ไม่เก่งอะ เองก็น่าจะเห็นนะ เวลาก็จะหมด เขาก็ชนะไม่ เราเล่นเกมนี้ไม่เก่งอะทุกคน คนดู ขอเสียงลงแป๊บหนึ่งนะ คุณนาไม่ชอบเสียงดัง โอเค อ๋อ เกมนี้ง่ายนิดเดียว นี่เนี่ย อ้าว
อืม อืม
นี่แน่ ลูกของฉัน
อืม
ได้หนึ่ง ห้ามให้ลูกของตัวเองเข้าของ
มาที่ทางกี่ตัว
ตัวเองเด็ดขาด นี่ เข้า อ้าว มันเป็นลูกสีฟ้าเย้ว
แล้วก็ขี่ของ
นี่เป็นลูกแดง
สี่ ไม่เคย
ชึบ เอา นี่ สีแล้ว นี่ เย้ เราชนะค่ะทุกคน นี่เต้น โอ้โห ทุกคนดูท่า เยอะมาก กี่นาทีแล้วเอ่ย ทุกคนเราไม่ชอบเกมนี้เลยอะ มีแต่ตกตกตก เอะอะก็ตก นี่ ฉันต้องได้ที่หนึ่ง ฉันไม่ยุ่ง เราจะตาย นี่ <laughs> เราชนะค่ะทุกคน
เอ้ย
นี่ท่าเต้นโคตรเท่ ต้องมีคนร้องไห้สักคน นั่นไง ปัดไก่ เอา นี่แน่ เราไม่เก่งเกมนี้เท่าไหร่นะทุกคนเนาะ นอนๆทุกคน เห็นไหม เราจะมีโอกาสชนะไหม ฮัลโหล เราจะมีโอกาสชนะไหม ฮัลโหล ไม่ ไอ้เขียว อุ้ย ทุกคนชนะหมดเลย นี่ท่าเต้นโคตรเท่ เราได้ที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าเราได้ห้าก่อนทุกคน มั้งนะ ทุกคนเราไม่ชอบเกมนี้ เราไม่ชอบยุ่งกับใคร เราไม่ชอบยุ่งกับใคร เออ เอ็งเอามือมาตีหัวฉันทำไม เฮ้ย หนีแป๊บ นี่ นี่ ลิงจ้า อึ๊บ นี่ เอามือตี เออ คนเราจะตายแล้วนะครับ นี่ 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 ลิงจ้า เออ เออ ทุกคนเราตาย เร่งความเร็วนิดนึงค่ะทุกคน เกมนี้คนไม่ได้เล่นจริงๆนะคะ คนสร้างค่ะ เล่นมั้งนะทุกคน ปูนาก็ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ แค่รู้ว่าพวกนี้มันมีตัวที่ฉลาดบ้างค่ะทุกคน เกมนี้ อึ๊บ กินขนม ย่ำย่ำ อร่อย ห้ามโดนระเบิดเด็ดขาด โดนระเบิดมันจะช้า โอ้ย มันจะลดขนมเรา เอ็งจะระเบิดขนมฉันไม่ได้ ฉันชอบกินขนมจะตาย เบรกไม่ทันค่ะทุกคน มันก็เลยโดนระเบิด ระเบิด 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 นี่ เกมนี้เราต้องตั้งสติให้มั่น ห้ามโดนระเบิด ต้องสโลว์เอาไว้ นี่เราชนะค่ะทุกคน นี่ท่าเต้นเลย อุ้ย ได้ 20 แล้วค่ะทุกคน ได้ 20 แล้ว ภาษาลาวเรียกว่าได้ 20 นะคะ ภาษาไทยเรียกว่าได้ 20 โอเค อ้าว ทุกคนเราไม่เก่งเกมนี้เลยค่ะ เราไม่ชอบเกมนี้ อึ๊บ เอามา เอามาเดี๋ยวนี้ ถ้าเล่นแบบสี่คนมันอาจจะค้างได้นะครับ นิ่ง ขอแย่ง เอา ยืนรอแล้วกัน โอ้โห ขบวนการ เอามาให้ฉัน ฉันไม่เคยได้แตะ ลูกบอลสักครั้งเลย เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ เย้ อีกลูกสุดท้ายเราก็ชนะ นี่ ขอ เอา ยา อีกลูกเดียวเราก็ชนะแล้วนะคะทุกคน จะหมดเวลาแล้วด้วย ขอบใจ เย้ เราชนะค่ะ ได้ภารกิจเตะบาล เตะลูกบอล พูดผิดค่ะทุกคน คือพูดไทยไม่เก่งค่ะทุกคน แม็ก เย้ทุกคนเราชนะ เย้ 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 ใครชนะใครก็ดีใจนะคะทุกคน นี่ รับเงิน รับภารกิจ ไปซื้อของดีกว่าค่ะทุกคน เราจะซื้อหมวกหูกระต่าย ไม่ชอบ เราชอบหมวกคาวบอย นี่ได้ภารกิจ เรารู้ว่าได้ภารกิจนี่ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย